อ่าผมปืนยิงปลาช่างพีทนครปฐมนะครับ ก็รีวิวตัวของลูกค้านะครับ ส่งงานนะครับ ตัวสไนรางมิเนียมนะครับ ระยะชักนะครับ แปดสิบห้า นะครับผม ระบบไกกล่องเซฟนะครับ ก็ทรงใหม่นะครับ ของช่างพีทนะครับนี่ ลองซูมเข้ามาใกล้ๆเลยครับ ท้ายไม้สักครับ ดูได้เลยครับ นี่ลวดลายนะครับ ต่อท้ายด้วยแผ่นอะคริลิกนะครับ สีธงชาตินะครับ นี่รางมิเนียมนะครับ ดูเนื้องานมิเนียมนะครับ นี่นะแบริ่งนะครับ ไล่เบานะครับ ภาษาวัยรุ่นนะครับ หรือกัดกัดไล่เบาเนี่ยนะครับผมนะครับ ปีกอลูมิเนียมนะครับ เนี่ยพอดีประทับหน้าพอดีครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ส่งงานลูกค้าเหมือนกันครับผมนะครับ ตัวสไนนะครับ สไนตัวดั้งเดิมนะครับผมของช่างพีทนะครับท้ายไม้สักนะครับผม ดูลวดลายได้เลยครับ ท้ายไม้สักนะครับ ใส่แก๊สเซฟเหมือนกันนะครับ เนื้องานอลูมิเนียมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แบริ่งไล่เบานะครับ ขอบคุณนะนะครับที่ติดตามนะครับ รับชมนะครับ แล้วก็สั่งซื้อกันเข้ามานะครับ ก็ติดต่อได้เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด แปด สี่ ศูนย์ สาม แปด หก นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ ส่งงานนะนะนะครับ สวัสดีครับ